ค่ะ สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูหงหยกก็จะมาสอนเรื่องการบวกจำนวนที่มีผลบวกไม่เกิน 100,000 นะคะ แต่ว่ารอบนี้เนี่ย เราจะมาลองบวกกันแบบแสดงวิธีทำแบบ 3 ตอนนะคะ การบวกแบบ 3 ตอน เอ๊ะ การบวกแบบ 3 ตอนเนี่ย จะเป็นยังไงนะ ให้นักเรียนหยิบใบงานนะคะที่ได้จากคุณครูประจำชั้นของนักเรียนนะคะใบงานเหมือนที่หน้าจอ iPad ครูหยกแสดงเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำพร้อมๆกันนะคะ มาดูโจทย์ข้อแรกนะคะ โจทย์บอกว่า 7,023 เนี่ย เขาต้องการนำมาบวกกับ 3,548 ยังไม่พอยังต้องมาบวกกับ 12,586 อีก ทีนี้วิธีการทำง่ายๆ ครูหยกก็จะแบ่งเป็นขั้นตอนที่ 1 กับขั้นที่ 2 อ่ะ เราจะมาทำทีละขั้นนะคะ โดยครูหยกเนี่ยจะจับ 7,023 เนี่ยมาบวกกับ 3,548 เป็นขั้นที่ 1 ก่อน อ่ะ เราก็ตั้งบวกแบบธรรมดาเลยค่ะ ให้หลักตรงกัน หลักหน่วย หลักสิบ หลักร้อย หลักพัน ตั้งให้ตรงกันนะ อ่ะ แล้วนักเรียนอย่าลืมว่าเวลาเราตั้งบวกทุกครั้งเนี่ย ให้นำตัวที่มากที่สุดเนี่ย ตั้งไว้ข้างบนเสมอ อ่ะ ทีนี้ครูหยกตั้ง 7,023 บวกกับ 3,548 อ่ะครูหยกตั้งเสร็จแล้วนะ ทีนี้เรามาดูที่หลักหน่วยกันก่อน หลักหน่วยก็คือ 3 กับ 8 ที่ครูหยกไฮไลท์ให้นักเรียนดูนะคะ ทีนี้ 8 บวก 3 เนี่ย เราคิดแล้วเราได้ 11 เราก็ใส่ 1 นะคะ ทดด้วย 1 ข้างบนที่หลัก 10 นะ อ่ะ ทีนี้นำ 2 มาบวกกับ 4 2 บวก 4 ได้เท่าไหร่ลูก อ่ะ 6 นะ แต่อย่าลืมทดข้างบนเลข 2 อีก 1 นะคะ 6 บวก 1 เราจะได้ 7 นะคะ อ่ะ มาดูหลักร้อยค่ะ หลักถัดไป 0 บวกกับ 5 อ่ะ 0 บวก 5 เนี่ย 0 บวกอะไรก็ได้เลขเดิมใช่ไหมคะ 0 บวก 2 เราก็ได้ 2 0 บวก 4 เราก็ได้ 4 ทีนี้ 0 บวก 5 เนี่ย เราก็ได้ 5 นะคะ อ่ะ ทีนี้ 7 มาบวกกับ 3 7 บวก 3 ได้เท่าไหร่ลูก เอา 7 ไว้ในใจ ชูขึ้นมา 3 เร็ว 7 แล้ว 8 9 10 นะคะ เราก็เขียนไปเลยได้ 10 ค่ะครูหยก เก่งมากเลย ทีนี้ครูหยกถามว่า เราได้คำตอบมาเนี่ย 10,571 เนี่ยครูถามว่ามันจบหรือยังมันเสร็จหรือยัง ยังไม่จบนะคะอย่าลืมว่าเรายังเหลือนะต้องนำมาบวกกับ 12,586 อีกอ่ะทีนี้ตั้งเลยลูกระหว่าง 12,586 เนี่ยกับ 10,571 เนี่ย อะไรที่มีค่ามากกว่ากันเราก็นำเลขนั้นแหละลูกตั้งขึ้นก่อนอ่ะ ครูหยกนำ 12,000 นะคะ586ตั้งก่อนนะ แล้วก็นำมาบวกกับ 10,571 ทีนี้ อาจจะมีนักเรียนสงสัยว่าเอ๊ะครูหยกคะแต่ใบงานที่ครูหยกให้หนูมาน่ะ ครูหยกนำ 10,571 ตั้งก่อนนะอ่ะครูหยกตั้งให้ดูเพราะว่า ถ้าเป็นการบวกอะลูกไม่ว่าเราจะนำเลขมากหรือเลขน้อยขึ้นก่อนอะ ผลลัพธ์ที่ได้อะมันมีค่าเท่ากันแต่ถ้าเป็นการลบอ่ะครูหยกพูดเผื่อ ไปเลยนะถ้ามันเป็นการลบเนี่ยถ้าหนูนำจำนวนที่น้อยกว่าตั้งก่อนเนี่ยเราไม่สามารถทำได้นะคะเราต้องนำเลขที่มีค่ามากที่สุดตั้งก่อนอ่ะมาดูพร้อมๆกันเลย เรานำ6บวกกับ1นะคะอ่ะเราทำทีละหลักนะทำจากหลักหน่วยขึ้นมาก่อนนะทำจากข้างหลังมาข้างหน้าอ่ะเรานำ6กับ1เนี่ยมาบวกกัน6บวก1เนี่ยได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก6บวก1ได้7นะคะอ่ะหลัก ถัดมา นำ8บวกกับ7 8บวก7ได้เท่าไหร่คะอ่ะเอา8ไว้ในใจชูขึ้นมา7หรือใครเก่งแล้วตอบได้เลยค่ะหนูได้15อ่ะก็ใส่5ทด1ลงไปนะคะ อ่ะทีนี้5บวก5ได้เท่าไหร่คะดูตรงนี้นะ5บวก5เนี่ยบวกกันได้10 10อย่าลืมว่ายังตอบไม่ได้10บวกกับอีก1เราจะได้11เอ๊ะทำไมครูหยกคิดไวจังเลยครูหยกมีเทคนิคลับให้นักเรียนทุกคนนะคะ10บวก1ได้11 10บวก2ได้12 10บวก3ได้13 10นำเลขอะไรเลขใดๆเติมไปข้างหลังก็จะเป็นจำนวนนั้น10เติมบวก5เข้าไปก็จะเป็น15เป็นต้นนะคะนักเรียนอ่ะ5บวก5ได้10บวกอีก1เป็น11นะคะ11เราใส่1ทด1ข้างหน้า อ่ะทีนี้2บวกกับ0ครูหยกได้อธิบายไปแล้ว2บวกกับ0ก็ได้ตัวของมันเองนะคะ2บวก0เราได้2แต่ อย่าลืมนะ ยังมีทด 1 ข้างบนอีก เพราะฉะนั้น2บวก0เนี่ยได้2แต่บวกเพิ่มเข้าไปอีก1ก็จะเป็น3ทีนี้ หลักสุดท้ายแล้ว1บวก1ได้เท่าไหร่คะง่ายมากเลย1บวก1เราได้2นะลูกเพราะฉะนั้น ตรงคำว่าดังนั้นตรงนี้นะคะ ให้นักเรียนลอกโจทย์อีกหนึ่งรอบแล้วเขียนเท่ากับ พร้อมกับ ตอบผลลัพธ์ที่นักเรียนบวกได้ทั้งหมดข้อนี้นะคะ 7,023 บวกกับ 3,548 บวก 12,586 ผลลัพธ์ที่ได้ครูหยกคิดมาแล้วได้ 23,157 ค่ะแล้วก็ต่ออบต่อไปนะคะแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยอบต่อเนี่ย เป็นเลขไทยก็จะดีมากนะคะอ่ะ มาดูอีกหนึ่งข้อ ข้อที่2เนี่ยครูหยกไม่ได้ เขียนตัวอย่างให้ดูแล้วนะข้อที่2เนี่ยครูหยกจะช่วยแค่ ขั้นที่1ว่าทำอย่างไรดีอ่ะและที่เหลือครูหยกจะมอบหมายให้นักเรียนลองไปทำเองแล้วนะคะ อ่ะมาดูที่ข้อที่2โจทย์บอกว่า 18,796 นะคะบวกกับ 1330 และยังบวกกับอีก 9,327 อ่ะเรามาดูทีละขั้นนะคะนักเรียน ครูหยกจะนำ 18,796 เนี่ยมาบวกกับ 1330 ก่อนอ่ะตั้งเลยค่ะ ครูหยกตั้งอ่ะเอาเป็นสีชมพูดีกว่าเมื่อกี้สีแดงไปแล้วเนาะอ่ะ 18,796 อ่ะตั้งแล้วนะ แล้วนำมาบวกกับ 1330มาค่ะบวกกันทีละหลักไปเลยอ่ะเรานำ6บวกกับ0ก่อน6บวก0ได้เท่าไหร่คะลูกอ่ะย้ำอีกหนึ่งรอบ0บวกกับอะไรจะได้จำนวนนั้นๆนะ6บวก0ได้6โอ้เก่งมากเลยอ่ะมาดูหลักถัดมาค่ะ9บวก3ได้เท่าไหร่คะเอา9ไว้ในใจชูขึ้นมา3ใครจะนับอย่างนี้ก็ได้9แล้ว10 11 12ได้12เราจะใส่2ทด1ไปข้างหน้า อ่ะ มาดูต่อมานะคะ7บวก3ได้เท่าไหร่คะลูก7ไว้ในใจชี้ขึ้นมา3ก็ได้อ่ะ7แล้ว8 9 10ครูหยกสอนไปแล้ว10บวกอีก1เป็นเท่าไหร่คะ10บวก1เป็น11ใส่1ทดข้างหน้าไปอีก1อ่ะทีนี้8บวกกับ0เนี่ย เรารู้อยู่แล้วว่ามันได้8แต่นักเรียนอย่าลืมทดข้างบนสีเหลืองๆนี้นะคะ8บวก0ได้8ทดอีก1เราจะได้เป็น9เก่งมากค่ะ1บวก1เราได้เท่าไหร่คะนักเรียน ได้2ทีนี้ครูหยกถามว่าเอ๊ะ ได้คำตอบ 29,126 เนี่ย เสร็จแล้วหรือยังนะ ยังไม่เสร็จนะคะอย่าลืมว่า ครูจะเปลี่ยนสีปากกาให้อย่าลืมว่าเราต้องนำ 29,126 เนี่ย นำมาบวกกับ 9,327 ในขั้นที่2อีกนะคะ แต่ว่าครูหยกจะไม่เขียนให้นักเรียนดูแล้วครูหยกจะมอบหมายให้นักเรียน นำไปทำต่อในใบงานให้เสร็จ แล้วให้นักเรียน ส่ง ใบงานที่เสร็จเรียบร้อยทั้ง3ข้อแล้วนะคะมาให้คุณครูหยกตรวจในรายประจำชั้นเรียนป.3 นะคะค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พอแค่นี้ก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรามาต่อในใบงานถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ